แม่เดี๋ยวนี้นะแม่ดูสิมีกากเพชรใต้ตาด้วย
โอ้เรียกเสียกากเพชรโอ้
อะไรเหรอ
มึงโบราณมาก
เรียกว่าอะไรอ่ะ
เขาเรียกหางตาเพชร เรียกกากเพชร
โอ้ย
เอาไม่ต้องละไม่ต้องละอย่างนี้ไม่ได้แล้วถ้าอย่างนี้นะดึงไปนะไม่ได้หรอกแต่จริงๆแล้วเด็กมันก็ไม่ได้ออกยากออกเย็นนะดึงดีๆเดี๋ยวก็ออก
จ้า จ้า อ๋อ
ดึงลงดีๆดึงดี
ก็มันไม่ออกนะ ฉันไม่ไหวจริงๆนะท่านสิงหรามัน ต้องช่วยฉันนะ
ไม่เป็นไรเด็กไม่ออกใช่ไหม
จ้า
ถามเด็กดิออกยากออกเย็นจะออกไหมไม่ออกเดี๋ยวเอาเข้านะ
อะไร
เอาผ้าเข้าไปเก็บ
ช่วยก่อน
ร้องกรลิเกคลอดลูก
ร้องยังไงอะจ๊ะ
เอ้าก็ร้องกรคลอดลูกไงไม่มีกรคลอดลูกไง
ก็ยังไม่เคยนะโอ้ยท่านมีไหม
โอ้โหผู้ชายไม่คลอดลูกอะสิแต่ว่าพอจะฟังเขามาได้
โอ้ ย เหรอ
เดี๋ยวจะร้องให้ฟังพอร้องให้ฟังปุ๊บองค์หญิงจำนะแล้วร้องให้เหมือนเดี๋ยวคลอดเอง
เอาอย่าง เอาตับแบบป้าแก้วเลยนะ
โอ้โห
โอ้ย
จำได้อยู่แต่ว่าเอาของปนัดดาไปก่อน
โอ้ย
ฟัง
จ้า
ว่าปวดท้องร้องข้างไม่มีใครหนุนหลังเห็นที่ต้องตายแน่
จ้าโอ้
ๆลองดู
ย
จัดไป
โอ้ย
ไม่ต้องดึงแรงสิ มา
ปวดท้องร้องข้างไม่มีใครหนุนหลังอย่างนี้ต้องตาย โอ้ย
ตายซะ คนละร้องแล้วมัน
โอ้ย
บอกไปแบบนี้เป็นร้านครูอ่ะ
แบบปนัดดาเนี่ยโอ้ย
เอาแบบน้องแก้วก็ได้
ว่าเจ็บอะไร ไหน เล่า ก็
ร้องไป
คงไม่เท่า เจ็บท้อง แม่ควรคร่ำรำร้องให้ลูกในท้องคลอดง่าย
อ่ะ เอา
แม่ รักลูกแท้จริง ไม่ว่าเป็นหญิง หรือชาย
เอาดึง ไป
และแล้วองค์หญิงก็ประสูติออกมา
โอ้ย
ลงยังลงยัง ลงนะ
โอ้
ได้ยินเสียงเด็กร้องยังไม่เห็นตัวเด็กครับ
ย โอ้ย เดี๋ยว มาสิงหลา
มองหาใหญ่เลยครับ
มาสิงหลาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ
นี่ทำอะไรเนี่ยฮะเดี๋ยว ท่านสิงหลา
อะไรเรา
ทำอะไรเนี่ย
หาเด็ก
หาเด็กแล้วมาหาอะไร ตรงนี้
อ้าวแล้วเด็กมันออกตรงไหนอะ
หลบก็ได้
นั่งเฉยนั่งเฉย
เดี๋ยวหลบให้โอ๊ย
ออกมาแล้วพระเจ้าข้าคลอดแล้ว
หญิงบอกมาแล้วใช่ไหม โอ๊ย นางสิงหราเดี๋ยว ตายแล้วไอ้คนใจร้ายใจดำนี่แกจะฆ่าลูกฉันใช่ไหม
ตัดสายสะดือ
โอ๊ย ท่านสิงหรา หญิงขอบใจท่านมากที่ท่านช่วยเหลือหญิงเอาไว้แต่ถ้าหากผู้หญิงจะพาลูกไปด้วยตอนนี้ก็คงจะไปไม่รอดแน่ๆถ้าอย่างนั้นหญิงฝากลูกให้ท่านดูแลธรรมลงวงนี้ให้ลูกของหญิงใส่ติดตัวไว้ตลอดเวลา
เจ้าค่ะ พระเจ้าค่ะ
หากแม้ผู้หญิงมาเจอลูกจะจำได้ว่าเด็กคนนี้คือลูกฉัน
องค์หญิง องค์หญิงต้องหนีไปก่อนอย่ากลับมาที่นี่อีก
ไอ้ชาย